<laughs> ไม่นับให้อ่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจีค่ะ แล้วก็ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ ตอนนี้อาจีค่ะ เป็นหน้าที่พิธีกรรับเชิญให้กับทาง Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ แล้วก็เราอยู่กับบูธ Ford ค่ะ แล้วก็อยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ ในงานค่ะในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 ค่ะ หรือว่าปี 2024 นี้นั่นเอง และด้านหลังของเราค่ะ ตอนนี้อยู่บูธ Ford ใช่ไหม ด้านหลังก็จะเป็นตัว Ford Everest ค่ะ เป็นรถ 7 ที่นั่งค่ะ ตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่ 2,279,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ค่ะ 3.0 V6 นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเกียร์ค่ะ Electronic Shifter ด้วย เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเลยมาพร้อมกับฟังก์ชันค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time ค่ะ โหมดมีให้เลือกถึง 6 โหมดด้วยนี่กับรถด้านหลังตรงนี้ในรุ่นค่ะ Ford Everest Platinum ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีคันสีขาวให้ได้รับชมด้วย แล้วก็ระบบความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงเลย มีมาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Stop and Go เตือนรถคันข้างหน้า ป้องกันการชนเมื่อขณะถอย หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แล้วยังสามารถลุยตามโหมดได้ตามความต้องการด้วยไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดโหมด Eco โหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่อง แล้วก็ โหมดทรายใช่ไหมตัวนี้ มาพร้อมกับล้อค่ะขนาด 275/45 R20 เป็นล้อขนาด 20 นิ้วด้วย นี่เลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับดิสเบรกด้านหน้าด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์ทั้ง 4 เส้นจากโรงงาน ปกติเราจะเจอล้อ 18 17 20 ใช่ไหมนี่ให้มาขนาด 21 นิ้วในรุ่นแพลทินัมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของทางแพลทินัมด้วยที่ ให้มาเป็นสีทึบแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าฝากระโปรงเครื่องยนต์ แล้วก็ด้านข้างของตัวรถค่ะ มีให้ดูในบูธฟอร์ดนะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทาดำ สีดำ แล้วก็ยังมีสีน้ำตาลให้ได้ดูด้วยนะมาทางฝั่งด้านหลัง ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้มีราวหลังคาให้ใช้งานด้วย ด้านหลังก็จะมีไฟท้ายแบบ LED ไฟหน้าเป็นแมทริกแบบ LED ด้วย เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ค่ะ ตัวกล้อง 360 องศา มีตัวฟอนต์แพลทินัมค่ะ ที่พร้อมกับตัวครอบอะคริลิกให้ด้วย ตัวนี้เป็นประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้าค่ะแป๊บนึงนะ นี่เลยค่ะ เป็นประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้า แล้วก็สามารถใช้งานของตัวรถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปรับเบาะแถวที่ 3 ค่ะ สามารถปรับได้แบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน one touch คลิกเดียวลงพับให้เลย หรือว่าจะเป็นแบบ one touch คลิกเดียว เพื่อจะเพิ่มผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองค่ะ นี่ แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ก็มีช่องเก็บอุปกรณ์ให้ใช้งาน มีตัวยางอะไหล่ค่ะ สามารถใช้งานได้ด้านบน ดึงออกจากสลักได้เลย แล้วก็เวลาปิดนะ แล้วก็เอื้อมมือขึ้นมาปิดแบบนี้ได้เลย ไม่มีเสียงด้วย นี่บางทีเราก็ยังจะเจอแบบเสียงตีดตีดตีดเนาะอันนี้ก็จะไม่มีเสียงด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยทางฝั่งของภายในค่ะ ภายในก็ทำออกมาแบบรูปลักษณ์แบบใหม่ด้วย นี่ ภายในก็จะเป็นแบบว่าหนังเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านบนตรงกลาง ด้านล่างที่เป็นที่เท้าแขนค่ะ ให้เป็น soft หนังหมดเลย แล้วก็ยังมีไฟ ambient light ให้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นภายในห้องโดยสารหรือว่าฝั่งด้านหลังของผู้โดยสารด้วย ตรงนี้ก็จะมีตัวจับเปิดให้ใช้งานด้วยค่ะ จากฝั่งด้านล่างตรงนี้มากับฟอร์ดพระราม 5 แบบนี้ก็สามารถติดต่อรายละเอียดแล้วสอบถามอยากจะเข้ามาทดลองขับค่ะ ได้ที่งานมอเตอร์โชว์ก็โทรเข้าไปสอบถามได้ที่ 024326599 ได้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อเนาะเราไปดูด้านในกันต่อไหมนี่